ถามว่าคุ้มไหมถ้าคนใช้งานจริงๆ ใช้รถน้ำมันวันละ100 ถึง 200 กิโลเนี่ยน้ำมันวันหนึ่งก็100กว่าบาทแบตมีอายุ 5 ปีถึง 10 ปีแต่ถ้าใช้งานต่อเนื่องปีเดียวค่าแบตก็คือละ จะชื่อจารัน อัญลักษณ์เตโช อายุปีนี้ก็60แล้ว เริ่มแรกเลยความจริงรถไฟฟ้าผมสนใจมาค่อนข้างนานแล้ว ทีนี้เริ่มแรกเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว ผมก็มีซากรถเก่าๆอยู่ขายก็คือเศษเหล็กคันหนึ่งได้ไม่กี่บาทซ่อมค่าซ่อมก็แพงมหาโหดก็เลยสนใจนำรถคันเดิมของผมมาปรับปรุงเปลี่ยนเอาเครื่องยนต์ออกเอาระบบไฟฟ้าเข้าไปติดตั้งปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่การใช้งานกว่า3 ปีแล้วไม่เคยเกไม่เคยเสียเลยเครื่องมอเตอร์ไฟฟ้าการสึกหรอต่ำกว่าเครื่องยนต์มากบำรุงรักษาง่ายมากไม่มีปัญหาจุกจิกไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ต้องเปลี่ยนกรองอากาศแค่เราชาร์จไฟอย่างเดียว พอทำคันแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จใช้งานได้ดีความเร็วอัตราเร่งค่อนข้างดีข้างบ้านพวกญาติพี่น้องคนรู้จักเห็นผมเอามาใช้งานก็เอารถที่ส่วนใหญ่จะเสียแล้วเครื่องพังเอามาติดตั้งระบบไฟฟ้าเข้าไปทุกวันนี้ที่ผลิตออกไปหลายสิบคันแล้วก็ใช้งานได้ปกติทุกคันเรียกว่าใช้งานได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมน้ำมันชาร์จไฟครั้งหนึ่งที่เคยจับดูแบต15 แอมป์ก็แค่1 ถึง 1.5 หน่วยไม่ถึง10 บาทได้ระยะทาง50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าใช้จ่ายในแต่ละคันขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราต้องการกับระยะทางต่อการชาร์จ เริ่มต้นอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทขึ้นไปถึง 50,000 เป็นแสนก็ทำได้ถ้าต้องการระยะทางมากๆ ส่วนของผมเองก็มี3ล้อ 3 ล้อพลังงานโซลาร์เซลล์คือเราชาร์จไฟครั้งเดียวอาจจะอยู่ได้ถึง 4-5 ปีตามอายุแบตเลย ถ้าตราบใดที่เรายังมีแดด ทุกวันนี้ก็ช่วงหน้าฝนตอนพายุเข้าหลายๆวันติดต่อเท่านั้นที่ต้องเสียบไฟฟ้าเข้าไปช่วย ปกติจอดตากแดดก็จะใช้งานได้ตลอดไม่ต้องชาร์จไฟเลย เพราะว่ารถไม่ได้ใช้งานระยะไกล ถ้าระยะไกลเราจำเป็นต้องเพิ่มแบตซึ่งเป็นต้นทุนอันดับหนึ่งของรถไฟฟ้าทุกชนิด ก็งบประมาณในรถแต่ละคันถ้าเอาแบบเทียบเท่าเครื่องยนต์เดิม ความเร็ว 120 กิโลเมตรจับ GPS ระยะทางเทียบเท่าน้ำมัน 2 ลิตร คือประมาณ 60-70 กิโลขึ้นไปงบประมาณจะตกอยู่ประมาณคันละ 30,000 กว่าบาท อยู่ที่อุปกรณ์ที่เราติดตั้ง เพราะว่าล้อหรือแบตแล้วก็กล่อง controller มีหลายเกรดให้เลือก มีตั้งแต่พันกว่าบาทขึ้นไปถึงหลายๆพัน ระยะทำมาจริงๆแล้วก็อยู่ประมาณ 3 ปีกว่าๆก็ผลิตรถออกไปไม่ได้จำตัวเลขแน่แต่ก็เกิน 10 คัน แล้วก็ส่งไปใช้งานอยู่หลายจังหวัดจันทบุรีทางใต้ก็มีพัทลุง